ทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงเกิดขึ้น
ไม่รู้สิ
เฮ้ย เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง
วันนี้เราจะมาสอบเก็บคะแนนนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำอ่าเชิญลงมือปฏิบัติค่ะ
คุณครูครับ วิทย์โกงข้อสอบครับ
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง การโกงข้อสอบมันไม่ดีนะ เข้าใจไหมทีหลังเธออย่าทำ เข้าใจไหมคะ
เฮ้ย เอ็งทำแบบนี้ทำไมวะ
เอ้า ก็ที่เองทำมันไม่ถูก
โถ่เว้ย หลายๆ คนหลายๆโรงเรียนเขาก็ทำกันจนเป็นเรื่องปกติแล้วเว้ย
เฮ้ย ไอวิทย์การโกงมันไม่ใช่เรื่องปกติเว้ย ถ้าเองโกงจนเป็นนิสัยตั้งแต่อายุเท่านี้ ผลที่ตามมาในอนาคตเองอาจจะไปโกงกินบ้านกินเมือง คิดดูสิ ความเสียหายจะมากแค่ไหน นี่เราเตือนด้วยความหวังดีนะเว้ย
โถ่เว้ย
เอาก็มันทำไม่ถูก
เออ ใช่ใช่
วันนี้มันไปทำอะไรมาว่ามันไปกินรังแตนมาหรือไงวะ คิดดูสิ ความเสียหายจะมากแค่ไหน นี่เราเตือนด้วยความหวังดีนะเว้ยความหวังดีนะเว้ย
เดินทางปลอดภัยนะคะที่รัก
ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับครอบครัวครูแทน
เอ้า นี่แกจำไม่ได้เหรอ
อะไรวะ
อืม ฟังต่อค่ะ
ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ
เจอกันตอนเย็นค่ะบ๊ายบายพ่อลูก
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ติดต่ออะไรครับ
มาสมัครเป็นครูอัตราจ้างค่ะ
อ๋อ เอกสารนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยครูยังไม่ว่าง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อันนี้ค่าตอบแทนค่ะ
ค่าค่าตอบแทนอะไรครับ
อยากขอดูข้อสอบค่ะ
ขอดูข้อสอบไม่ได้นะครับ มันผิดกฎหมายนะครับ
เปิดดูเงินก่อนค่ะเปิดดูก่อน
อ่ามัน
เปิดดูในซองก่อน
มันไม่ถูกต้องนะครับ
เฮ้ย นั่นครูทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย หรือจะเป็นเหมือนในข่าวติดสินบนเจ้าหน้าที่เพื่อได้รับสิทธิพิเศษ
อย่างนี้ต้องเอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายเป็นหลักฐานก่อน
นี่นะครับ อย่าบอกใครนะครับ
เฮ้ย แกว่าคุณครูกับคุณครูคนนั้นกำลังทุจริตข้อสอบหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ ต้องรอดูตอนประกาศผลสอบก่อน ส่วนคลิปก็ต้องเก็บไว้ก่อน
เออเออ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูโบค่ะ จะมาสอนที่โรงเรียนของเรานะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
คุณครูครับ วิทย์โกงข้อสอบครับ
ไหน เพื่อนบอกว่าเธอโกงข้อสอบลุกขึ้นมานี่สิโกงทำไม ไปเลย เธอโกงตั้งแต่เธอเป็นเด็กเลยนะ เธอโกงทำไม เธอโกงทำไม ลุกขึ้นมานี่ ยังไม่รู้เรื่องอีก ทำอะไรผิดมาก็ไม่รู้เรื่อง ขนาดบอกขนาดสอน
เฮ้ย เราต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกผอไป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 
ขออนุญาตค่ะ ผอขาครูโบกำลังทำร้ายวิทย์ค่ะ
หนูว่าครูแทนกับครูโบมีพิรุธค่ะ
พิรุธยังไงเหรอคะ มีอะไรเหรอ
นี่ค่ะ
ฮะ จริงเหรอ ไปพาผอไปดูสิ ฮัลโหลค่ะ
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เธอลอกข้อสอบได้ยังไง
ทำอะไรน่ะ
เปล่าค่ะ
วิทย์เชิญข้างนอกก่อนลูก มันเกิดอะไรขึ้น
เปล่าค่ะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เชิญครับ คุณตำรวจมาคุณเลยจับไปเลยค่ะ ครับ จับเลยค่ะคุณตำรวจ
ไม่
จับเลยค่ะ
ไม่ ไม่
จับเลยค่ะ
โอ๊ตขาได้ยินมาว่าครูโบทุจริตในการสอบนะคะ โดยการจะพูดยังไงดี โดยการขอตัวอย่างข้อสอบกับครูแทนมานะคะ
จริงเหรอคะทำไมเขาทำแบบนั้นล่ะคะ แบบนี้ผิดทั้งกฎหมาย ผิดทั้งวินัยร้ายแรงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะกล้าทำได้ไงก็ไม่รู้
วันนี้มันไปทำอะไรมาว่ามันไปกินรังแตนมาหรือไงวะ
เออใช่ใช่สงสัยวันนี้ไปกินรังแตนมาอารมณ์มันถึงเป็นแบบนี้
ฮัลโหลค่ะ ฮะ อะไรนะคะ
สุดท้ายการโกงก็ต้องทำให้พ่อแม่เสียลูก ลูกต้องกำพร้าแม่ต้องเป็นม่ายโรงเรียนเสียครูที่มีคุณภาพทำให้เสียอนาคตเพราะการโกง แม้กระทั่งประเทศต้องเสียความเจริญก้าวหน้า
ใช่คำว่าโกงไม่ว่าจะโกงน้อยหรือโกงมาก ก็คือการโกง สุดท้ายเมื่อเกิดการโกง ย่อมมีการสูญเสียตามมาเสมอ หยุด หยุดถ่วงความเจริญของประเทศ หยุดค่ะ